ค่ะ คลิปนี้เราจะมาตัดผักบุ้งขายกันนะคะ ผักบุ้งที่ปลูกไว้ค่ะ กินไม่ทัน ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดออกเป็นแถวเป็นแนวค่ะเนี่ย ไว้ให้เขาขึ้นนะคะ รอบต่อไป เราใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ฝุ่นใส่อะไรเข้าไปที่เป็นกระสอบอะค่ะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยผสมแล้วค่ะ ปลูกห่างๆไว้นะจ๊ะ ไม่ต้องปลูกถี่ ถ้าใครเรียนรู้ใหม่ Vi har inte göra så hårt. Ja, man kan se det.
Det är bra.
Vänta, det är 10 minuter. Ja. Ser bra eller? Ser bra eller? Eller lång lite, backa lite. กิโลละ100เงินสวีเดน ถ้ากินไม่ทันก็ขาย ใครจะเอาก็โทรมาได้นะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปผัดบุ้งไฟแดง เอาไปทำเนื้อย่าง เดี๋ยวฝุ่นเอาหยางลงนะคะบัดนี้ เที่ยวรุ่นเขาก็จะขึ้นไหมค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ตัดได้หลายรอบค่ะพี่น้อง สบายสบายบ้านนาพาตัดผักบุ้งนะคะ มีความสุขค่ะ Ser bra?
Mm.
คลิปนี้ มุดจอมาตัดซอยฉันเลยจ้ะ ตัดผักบุ้งไปผัด เห็นหญ้าก็ออก ตาบ่เห็นหูตาทอดต้นหน่อยมัน ที่มันแตกอยู่เนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย ที่เขาแตกเป็นงามอยู่นี่จงไว้นะคะ เอาเหลือไว้ค่ะ เอาเหลือไว้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้น เห็นหญ้านี้ก็ถอนออก อย่าให้เขาได้มาแซมมาแกม อาทิตย์ถัดมาเราก็ได้ตัดกินนะเจ้า วันว่างๆเราก็มาทำสวนกันค่ะ ทำแปลงแบบนี้ค่ะรดน้ำแล้วก็ตัด อยู่เมืองนอกอยู่สวีเดนก็ได้เก็บผักบุ้งขายนะคะ สวยๆค่ะ ยาวๆ กินบ่ทัน แปลงใหญ่ๆกับจังสี่ละจ้า บ้านนอกบ้านนาเฮากะพากันปลูกไว้กินเด้อจ้าอยู่ใส่กะเริ่มเฮ็ดรถจ้าอย่าสิรอเวลา ได้5 บาท10 บาทก็ดีเบิดค่ะ หรือไว้กินนี่แหละค่ะสำคัญ ไม่ต้องซื้อค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยซ้ำนี่อยู่ร้านเขาเนี่ย40 โคนเด้อค่ะพี่น้อง 39 40อ่ะ คิดเบิ่งว่า40จะไป เดี๋ยวสิมือจักมือหนึ่งสบายสบายบ้านนาสิพาไปเบิ่งค่ะ ที่อยู่สวนเอ้ยที่อยู่ในร้านเขาเขาขายอีหลีได้อค่ะพี่น้อง จนได้พากันปลูกกินล่ะค่ะ ประหยัดเงินไปได้หลายเติบอยู่เด้แล้วก็กินของ ปลอดสารพร้อม เนี่ยค่ะ สวย สวยงามค่ะ อยู่ไกลๆจังไดสิได้เนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยข่อย คือผู้เตี้ยผู้น้อยแท้ เนี่ยค่ะ ตัดเตียนๆไว้เลยค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยหว่าน สิเป็น ดินกระสอบโรยเป็นกระสอบเลยจ้ะ3 กระสอบ100ปีนี้มันแพง โทษนะจ้ะมือก็ไปถึก เนี่ยค่ะพี่ อยู่นี่สิได้อยู่ดอกเกือบ2 โลอยู่มั้งนี่ ก็สิตัดอีกแล้วอีกนี่ ตัดมาคนได้แล้วอยู่ค่ะ ได้2 โล3 โลก็ว่าไป เสริมเติมไปนะคะ อันนี้ลูกก็ตัดไปมั่งแล้ว สิยืดตัดในให้เบิ่งค่ะ ถ้านั่งตัดบ่ได้นั่งเฮ็ดจังใดหูบ่นั่งยื้อไปจังซี่ค่ะ ตัดแล้วก็จับ ฉลาดบ่ข่อย ยื้อไม่ได้จับไม่ทันนางใช้แบบนี้เอา จ้ะ อยู่กับความฉลาดของคนจะค่อยๆค่ะ ที่ไปถือยอดเขา มักไผมักมันเด้อพี่น้องข่อยมักปลูกผัก ไปกิน เจ้ามักหาเงินก็หาไป หาไผหามันค่ะ แล้วมาด่ามากัน ปลูกผักกินปลูกผักกินแล้วค่ะมันปลอดสารไหม ปลูกกินมันก็ปลอดสารไหมพี่น้องมันก็บ่ได้มีสารเคมีหยังเฮาฮู้ว่าเฮาปลูกหยัง เฮาไปซื้อนำเขาเนี่ยจักเขาเฮ็ดจังใดมาจักใส่อีหยังแหน่ แม่นบ่จ้ะ โอ้ อยากอยู่ใน2 ยอด3 ยอดเนี่ยเอาเข้ากัน ก็ต้องปลูกที่ค่ะปลูกที่มันบ่ใหญ่ดอกมันแจมกัน มันแหย่กัน ก็พี่บ้าละปลูกผักบุ้งที่มันจะได้สิใหญ่ มีกระสอบเมื่อวานห้วยห้วยโลดค่ะบัดนี้ พาเก็บผักบุ้งที่สวีเดนค่ะ เห็นหญ้าเห็นยุงก็ลกออก ผักอีตูทันสิใหญ่บ่เนาะนี่เนาะผักอีตรูผักนางตรู โอ้ยอยู่บ่ถึง เทรด กรุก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  เย็นนี้ลาบ กินบ่เนี่ยฮะ ไปกินกับลาบบ่ฮะ กินเนื้อกินกับลาบ ค่ะ ผักสะระแหน่หอมๆมุดจอเขามาเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันมาปลูกน้ำกันสวีเดนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะตัดตรงนี้อีกสัก 4-5 ยอดเนี่ย เจอกันคลิปหน้านะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สวนเกษตรพอเพียงค่ะ ที่สวีเดนเห็ดกำลังเริ่มออกค่ะ คลิปหน้าจะพาไปเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะ